สวัสดีครับผมปอนครับ
โอครับ
กิฟค่ะ
อยู่กับเราสามคนอีกครั้งนี่นะผมกับช่อง IPOND TV นะครับนี่ก็จะเป็น reaction กับอนิเมะตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซาน 2 ใน อี พี ที่ หนึ่งร้อยสิบหกอันนี้ก็เมื่อดังใจไปแล้วแหมก็พาอารมณ์เสียไปตามๆกันกับอวี่เฮ่าแต่มีคนมาบอกแล้วอันในนิยายเขาก็เล่าละเอียดยิบไงแต่เราดูอนิเมะเราก็เห็น
ใช่ เข้าใจใน
เข้าใจในเวอร์ชันอ
ที่อนิเมะเพราะอนิเมะสื่ออย่างนี้ก็ดูแบบนี้
ใช่แต่จริงๆก็รู้แล้วว่าอวี่เฮ่าเขาก็เจตนาแบบอยากช่วยกระตุ้นพลังน้อง
ก็เหมือนที่คิด
โน่นโน่นอะไรอย่างนี้เนาะอ่ะก็เดี๋ยวไปดูกันต่อผมกับ reaction ของตัวอนิเมะเรื่องนี้ใน อี พี ที่หนึ่งร้อยสิบหกนะครับ
ตอนที่หนึ่งร้อยสิบหก
อย่าทำร้ายนางนะ
หน้าบวมเป่ง
ยังสงสารอยู่ดีหน้าแบบบวมเป่ง
ตื่นมาอ๋อ
อ๋อโอเคดีขึ้นดี
ใส่ช่วย
ประคบแล้ว
โอเคหายละ
เมื่อคืนมันเกิดอะไรขึ้นนะ
ไม่มีแค่ฝัน
จู่ๆก็เพิ่มขึ้นสองระดับ
เออ
ฝันลู่หลีเร็ว รีบไปลานฝึก
เมื่อคืนเจ้าอ๋อ
ไม่มีอะไรเธอ
แค่ฝันไปแค่ฝันไปแค่ฝันไป
แค่ฝันแล้วก็พลังวิญญาณเพิ่มเฉย
ๆเออ
ร้ายเลย ฝันว่าไปรบกับวุ้นเส้น
มาช้าเนี่ย
ขาตุ้มเมื่อวานเกิดอะไรขึ้นนะ เออเป็นยังไงบ้าง
ผู้บัญชาการใช่ไหม
ฮะเออไอ้
ความหวั่นไหวที่จู่ก็เกิดขึ้น เป็นลางไม่ดีเอาซะเลย
อุ้ย
อาทิตย์นั้นเป็นทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ปล่อยข้าท่านพ่อท่านพ่อที่นั่น
เรื่องมันเกิดไปแล้วเจ้าไปก็ไร้ประโยชน์นับตั้งแต่นี้ไปอย่าอยู่ห่างจากข้าได้ข่าวแล้วค่อยว่ากัน
ท่านตงไต้ลู่หลี นับจากนี้ไปเลื่อนมาเป็นองครักษ์ของข้า
เออ
เข้ารวมกองพล
เออเร็วมาก
ทุกอย่างมันไปเร็วมากเลย
พวกเจ้าสองคนรีบตามมา
เป็นองครักษ์เลย
โดนโจมตีเลย
เออ
ไต้ลู่หลีไปเสริมแนวหน้ากับข้า
รับทราบ
ถังตงเจ้ามีพลังต่อสู้ที่แข็งแรงรีบไปแนวหน้าสืบข่าวสถานการณ์กองทัพ ถ้ายังพอไหวหาตัวในยุคพยัคฆ์ขาวแล้วรวมกับเขา
รับทราบ
โดนโจมตี
แนวหน้าเป็นไงบ้าง
หลังจากเกิดระเบิดรุนแรง ก็มีลำแสงตกลงมาจากท้องฟ้าทำลายฐานที่มันจนสิ้น วิศวกรที่บินได้เข้าไปที่เทือกเขาหมิงโต้เจอใครก็ฆ่าหมด พี่น้องเราก็เจ็ดส่วนตายหมดแล้ว
ใช้ปืนใหญ่ในวิถีระดับเก้ายิงถล่มแนวป้องกัน และใช้ระดับสูงเปิดทาง ใช้กลุ่มวิศวกรที่บินได้ จักรวรรดิสุริยัน
สุริยัน อืม
จึงครองสิทธิ์เหนือน่านฟ้า และคว้าชัยมาอย่างง่ายดาย ถึงก่อนเริ่มสงครามเต็มรูปแบบ ก็รู้อยู่แล้วว่าด้อยกว่าจักรวรรดิสุริยันที่มีอาวุธ แต่ความแตกต่างนี้ช่างน่ากลัวเหลือเกิน แนวรบของกองทัพแตกพ่ายสิ้นเชิง ในยุคพยัคฆ์ขาว ย่อมเป็นหนึ่งในเป้าหมายหลักของสุริยัน เมื่อจู่ๆก็พ่ายแพ้หนัก ถ้าข้าเป็นแม่ทัพใหญ่นำทัพ จะทำยังไงนะ ต้องถอนทัพขึ้นเหนือแน่ เพื่อล่อกำลังรบของศัตรูไป เพื่อให้ทัพใหญ่ถอนกำลัง
โอ้ตาย
เฮ้ย
เหมือนเอามือเปล่าไปสู้อะ โอ้
อ๋อ
โอ้โอ้ โอ้เร็วมากอุ้ย ลวง โอ้ย
เฮ้ย
ลมยักษ์
อ๋อ ผู้บัญชาการกองทัพที่หนึ่งรมยุทธ์สวนจี
เสียงจี
แม่ทัพสวนจี การเสียเทือกเขาหมิงโต้ทำให้ทัพเราเสียหายขอให้ท่านรีบถอยทัพกลับเมืองอุ้ยหมิงด่วน นำกองทัพน้อยที่หกไปเสริมป้อมปราการ ข้าจะนำองครักษ์พยัคฆ์ขาวต้านศึกเพื่อเบนความสนใจเอง
ท่านพ่อ พวกมันต้องการโจมตีท่านเพื่อทำลายขวัญของทัพเรา ให้ข้าทำเรื่องนี้เถอะ
เราต้องรักษากำลังทัพใหญ่ไว้เราต้องล่อศัตรู เหยื่อล่อที่ดีคือต้องยั่วให้ศัตรูไล่ล่าเขามิงโต้บุกยากเหมาะตั้งรับเป็นแนวป้องกันที่ยอดเยี่ยม จักรวรรดิสุริยันอยากยึดครองที่นี่ ย่อมไม่บุกทำลายพื้นที่นี้ให้พังพินาศแน่
ดูเหมือนว่าท่านจะมีแผนแล้ว
ในยุคพยัคฆ์ขาว ท่านก็กำลังสิ้นแรง
แตกแล้ว อ๋อไอ้
อ๋อไอ้นี่
แรงแรง
ข้างบนปะ
เออ
ถ้าหากข้านำกองกำลังของข้าซุ่มอยู่ตามหุบเขา อาศัยลักษณะพื้นที่ล่อศัตรูเข้ามาหาจังหวะโจมตี ท่านเสวียนจี ช่วยพาเย่าเหิงไปที่เมืองอุ้ยหมิงทีถ้าหากว่าแผนราบรื่นข้าจะไปที่เมืองเทียนหมิงและเข้าร่วมอุ้ยหมิงเพื่อเสริมการป้องกันด่านที่สอง ถ้าข้าเป็นอะไรไปให้เย่าเหิงสืบทอดตำแหน่งดยุคพยัคฆ์ขาวต่อ
ไม่ได้ ท่านพ่อลูกจะไปรบกับท่านพ่อ
รีบไป ปกป้องแผ่นดินสู้จนตัวตาย พี่น้องทั้งหลาย ข้าไต้เฮาขอโทษพวกเจ้าด้วย
ท่านแม่ทัพไม่จำเป็นต้องขอโทษ การรบนี้เรากัดฟันโค่นศัตรูได้ครึ่งกองพล หากไม่ใช่ว่าพวกมันมีอาวุธจำนวนมากแล้วก็ เราต้องไม่แพ้แน่ ท่านแม่ทัพ ทุกอย่างทำเพื่อจักรวรรดิพวกเรายอมพลีชีพด้วยภักดีอย่างเต็มใจ
เอาระเบิดไปติด
ไปติดเออก็ยอมพลีชีพ
ตีตลอดชีพ
ดี ดี เช่นนั้นศึกสุดท้ายนี้ สายเลือดพยัคฆ์ขาวจะต้องสู้เต็มกำลัง
ไต้ข้าวในยุคพยัคฆ์ขาวตัวนี้เป็นศัตรูที่น่านับถือยิ่ง หากแม่ทัพเราไม่ส่งสองกองพลตามล่าเขาโดยเฉพาะ เกรงว่าคงหนีรอดไปได้ ทุกคนจงระวัง จะต้องสังหารในยุคพยัคฆ์ขาวให้ได้
ลงพลังไปเป้าหมายคือในยุคพยัคฆ์ขาว
มาแล้ว
กายแท้วิญญาณยุทธ
ฟ้ามีตามาแล้ว
พลังจิต
กายแท้ เฮ้ย
เปิด
เกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้
ยิงไม่โดนเป้าเลย
เป็นหัว
เป็นหัว
โอ้ยพังแมว
ทำไมยังไม่ทำตามแผนจะรอถึงเมื่อไหร่ ท่านนายก ข้าเป็นวิญญาณชาสายพลังจิต ท่านพ่อรับการแบ่งพลังจิตแล้วท่านจะเข้าใจเอง
กองพลพยัคฆ์ขาวตามข้ามา
เจ้าหน้าที่สั่งให้ข้ามาช่วย
จำลองเหรอ
ข้าถึงกำลังข้างล่างแล้ว โจมตีเต็มกำลัง
ทำลายพวกมันให้สิ้น ไม่นึกว่าลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์จะซ่อนผู้แข็งแกร่งเอาไว้ เจ้าร่วมมือกับข้าสร้างความชอบด้วยกัน โจมตีเต็มกำลัง
ยิงพวกตัวเองไหม
โดนพูดตัวเองปะ
ไม่ก็จำลอง
จำลอง
จำลอง
จำลองให้เป็นของซิงหลัว
เออ
เหมือนแบบหลอกหลอกพลังจิตอ่ะเห็นภาพหลอนอะไรอย่างเงี้ย
แบบแบบโจมตีสิ้นแล้วอะไรอย่างงี้ เออเนี่ยแบบม้วนเดียวจบอะไรอย่างงี้เออหลอกหลอก
แต่อาจจะไปกลายว่าโดนพวกตัวเองก็ได้ไม่แน่
เออเป็นไปได้อยู่นะ
ตอนนี้ได้ยุคพยัคฆ์ขาวตายแล้ว
เออ
แผนเดิมของแม่ทัพใหญ่ก็อ่ะแปลกๆถ้าเป็นคนลัทธิวิญญาณส่งมาทำไมไม่ปรากฏตัวแต่แรกตอนนี้หายไปไหนแล้ว นี่ภาพลวงตาแม้แต่ข้าก็โดนไปชั่วขณะเป็นฝีมือใครแน่บ้าเอ้ยตามไป เนตรสีกุหลาบทองนั่นเป็นใครกันแน่ทักษะวิญญาณลวงตาแข็งแกร่งนะผู้ใช้ต้องเป็นราชธินานามพรหมยุทธ์ที่เชี่ยวชาญพลังจิตแน่
ไม่ถึงจ้า
แต่แหล่งข่าวของข้าไม่มีข้อมูลของคนคนนี้มาก่อน
ผู้มีพระคุณช่วยข้าไว้อีกครั้งแล้วไม่ทันได้ขอบคุณ ต่อไปหากมีเรื่องใดจะใช้งานข้า
เกรงว่าเดี๋ยวคงตามมาทัน รีบเร่งเดินทางแค่ผ่านประตูทมิฬก็ปลอดภัยแล้ว
กองพลพยัคฆ์ขาวจงฟังคำสั่งเร่งเดินหน้าเต็มกำลังเป้าหมายคือประตูทมิฬเบื้องหน้า นี่คือโอกาสเดียวของเรา
อีอะไรอ่ะขาบเหรอ
อะไรสักอย่าง
หยุด เดินหน้าต่อไปอย่าตื่นตระหนก
มันไม่ตื่นไม่ได้ไง
มันตกใจนิดนึง
เออข้างในคืออะไรไม่รู้
มองมองกำลังมากำลังมา
ในยุคพยัคฆ์ขาว ทำไมท่านไม่เข้าไป
ด้วยระยะยิงของกลุ่มวิศวกรพวกเขาอาจโจมตีก่อนถอนกำลัง ข้าจึงต้องคอยขวางเอาไว้ กองกำลังถึงจะหนีได้เยอะขึ้น เส้นทางแห่งความรอดนี้ ข้าไต่เฮาจะรักษาไว้ให้ถึงที่สุด
ไม่จะพูดแล้วเตรียมตัวรับศึกหวังว่าคนของท่านจะไปได้เร็วขึ้น
คิดว่าข้าจะยอมถูกหลอกเหรอทุกคนจงฟังมุมยิงหนึ่งร้อยแปดสิบองศาความสูงห้าร้อยถึง หนึ่งพัน เมตรกระสุนระเบิดยิงถล่มรอบด้าน
ไม่คิดว่ากูมีท่าอื่นบ้างหรอ
หมดไปแล้ว แค่แรงระเบิดกระแทก ทักษะจำลองของข้าต้องสลายแน่
หลบเก่งใช้ได้นี่แต่เจ้าจะหลบไปได้แค่ไหน ทุกคนจงฟังโจมตีประตูทมิฬข้าทหารพยัคฆ์ขาว
บังอาจ ยอด พยัคฆ์ขาวสุวรรณจำแรง พยัคฆ์ขาวปีศาจจำแรง
โอ้มามามาหมดเลยฮะ
เก็บทวน
อะ อะไรกัน
โอ้ย
เออ งั้นก็จัดเต็มไปเลย กายแท้พยัคฆ์ขาว
โอ้ยไอ้นี่
ใช้อีกแล้ว
ปืนแรงนะ
จำลองข้า เวียนอูสับเปลี่ยน
สับอ๋อสับเปลี่ยนกันอ๋อสับเปลี่ยนคนอื่น
นี่มัน
วับ แห่
เอา
ทักษะกระดูกวิญญาณ
เอ๋
ตาเนตรแห่งอสุราโจมตีดวงจิต
อุ้ย
ตอนนี้เลย ทักษะที่หก พยัคฆ์ขาว สังหารสิ้น
เอาเออ
อาวุธระดับแปดมงกุฎจักรพรรดิจิต อาวุธป้องกันระดับเก้าพิทักษ์ดาราจักร
หมดเอ้ยอย่าไปยอม
เออโดนซะ พิทักษ์ดาราจักรเหรอเจอพลังชีนะอะไรดาราจักรนะพร้อมนะ
ลอยขึ้น แล้วรับเสาศักดิ์สิทธิ์แห่งสุริยะจันทรา
โอ้ ย ปืนนี้เหรอ
แย่แล้วต้องรีบหยุดเขา
ได้เหรอได้เหรอ
ชิงวิญญาณ เกาะจิตวิญญาณ
เออ
นี่คือทักษะควบคุมพลังจิต
เย่อุยหลิง พวกเจ้าก็ลองอานุภาพของเสาศักดิ์สิทธิ์แห่งสุริยะจันทราดูบ้างเถอะ
เออลิ้มรส
ลองซะบ้างใช้เก่งนะ
เออ
โอ้ย อ้าวแล้วโอ้ยรีบหนีเลย โอ้
ไต้ห้าเปิดตัวที่ระดับเก้าสิบสี่ พรหมยุทธ์เสวียนจีเปิดตัวที่ระดับ เก้าสิบสี่ สนามรบแนวหน้าผาเทือกเขาหมิงโต้
อ่าไม่รู้เป็นยังไงกันบ้างสรุปไอ้
อ่า
เออ
นั่นตายไหมไอ้เออไอ้ฝั่งสุริยัน
ชื่ออะไรวะเออไอคนนั้นแหละแต่เห็นมันก็โดดหนีไปนะ
ใช่
เออ
คิดว่าน่าจะรอดก็ได้เนาะแต่ก็ต้องรอดูเนาะซึ่งมันก็ อี พี แห่งการแบบว่าต่อสู้สงครามกัน
อือหือ
ใช่ระหว่างแบบว่าจักรวรรดิสุริยันจันทราแล้วก็ฝั่งเออ
สิงหลัว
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 อ่าฮะ
เออซึ่งตอนแรกแล้วก็เขาปูตอนแรกก่อนเนาะก็เป็นแบบน้องเอ่ออะไร
อืม
ไตโลลี
วะ
ไตโรลีไตโรหลีเออ
ไตไตรัวหลีใช่ไหม เออก็แบบว่าเหมือนตื่นมาเออหน้าฉันก็ไม่ได้บวมอะไรนี่
หายแล้วปุ๊บฟึบฟึบ
เออ
เออแถมพลังวิญญาณก็เพิ่มขึ้นอีก
เพิ่มขึ้น
สองระดับอือหือ
เออมันเกิดอะไรขึ้นวะ
อืม
สรุปก็มองกันว่าฝันไปแล้วกัน
อ่าคิดว่าซะว่าฝันไป
<laughs> ก็เลยจบที่ตรงนั้นว่าพอออกมาปุ๊บก็โอ้กลายเป็นสงครามมันก็
อืมมีระเบิดใหญ่ขึ้นมา
เริ่มเลย
เอ่อโดนถูกโจมตีอะไรอย่างงี้กลายเป็น
อะไรอย่างนี้
จริง
สงคราม
นะก็เป็นแบบว่าเป็นตอนที่ดูได้ก็ก็เรื่อย
เรื่อยๆเป็นการลบที่เออก็เรื่อยๆดี
อืม
ๆก็เรื่อยๆก็เออก็ดูได้
เออ เออก็ได้อยู่
<laughs> แต่เอาจริงๆคือแบบคาดหวังให้มันจะแบบว่ามันม่วนกว่านี้เนาะเหมือน
ฟุบฟับ
เออ
มันขาดอะไร
ฟุบฟับฟุบฟับ
รู้รู้สึกว่าแปลกๆ
ไปบางอย่างไม่รู้
อี พี นี้รู้สึกแปลกๆเออ
ท่านี้มันเป็นสงครามเหมือนกันเนาะ
เออเพราะว่านี่ชอบช่วงตอนที่ไหลเคอร์ซืออะไรเอ้ยไม่ใช่ไหลเคอร์ซือ
ให้
สื่อไลเคอร์
เสือไอเคอร์
ซือไหลเคอร์ซือไหลเคอร์ตี
ใช่ไหม
สู้กับ
กับป่าสิงโตอ่ะ
เออ
เออเออเออรู้สึกว่าการต่อสู้นั้นมันดูชึบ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 ดีอะไรเงี้ย
เออตอนเออตอนขึ้นสายวิญญาณอันนั้นสนุกกว่า
เออ
อันนี้มันก็ดูได้ดูได้เรื่อยๆ
ก็ดูได้เรื่อยๆเรื่อย
<laughs> อ่ะก็เดี๋ยวเราดูกันต่อแล้วกันว่าใน อี พี หน้าจะเป็นไงต่อไปเนาะนะครับโอเคแต่นี้ก็จบแล้วนะผมสำหรับ Reaction กับอนิเมะตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซาน สอง ใน อี พี ที่ หนึ่งร้อยสิบหก นะครับก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับก่อนจากกันไปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแล้วก็ฝากให้ทาง IPOND TV ใน X ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สามคนก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ไปเจอใหม่ทีนึงกับ Reaction ใน อี พี หน้านะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
ๆสวัสดีครับ